โอ้ยสีปากฉัน อลังการ สวัสดีจ้าในหัว เปิดได้ยัง เปิดแล้วเปิดแล้ว สวัสดีในหัวจ้า สวัสดีพี่วินนี่ <laughs> ใครเป็นที่หนึ่งใครเป็นที่สอง มือนี่ วันนี้จะทำ ต้มยำกุ้งกินนะทุกคน ให้ต้มยำกุ้งกิน เดี๋ยวสิปาดแอปเปิลให้ลูกสาวก่อน สวัสดีนะจ้าทุกคน สวัสดีจ้า กินข้าวเที่ยงเหมือนเดิมเลยทุกคน กินข้าวเที่ยงตอน 6 โมงวันนี้จะทุ่มหนึ่งแล้วอีก7 นาทีก็ทุ่มหนึ่ง สิบอัน ปาดบักอันแอปเปิลไปให้ลูกสาว จักหน่อยก่อน วันนี้เราก็ไปหัดร้องเพลงมาแล้วนะทุกคน แล้วก็จะร้องเพลงอีก <laughs> เราอยู่คนเดียวเราก็เหงาเนาะเราก็ต้องร้องเพลงผู้เดียว จั่งซั้นแหล้ว มันจั่งสิถูกเนาะทุกคนเนาะว่าบ่ พี่แบงค์สวัสดียามค่ำนักร้องหรือเชฟเป็นทั้งสองเลยวันนี้ เป็นทั้งสองเลย ถ้าเราร้องเพลงด้วยเราจะได้ไม่ต้องนั่งหน้าเจออยู่คนเดียว เราจะได้แบบว่า มีเสียงเพลงในดนตรี มีหัวใจเป็นดนตรีจั่งซี้บ่เอิ้นว่าจั่งใดวะลืมแล้ว ไปทำกับข้าวก่อนทำต้มยำกุ้งนะทุกคนวันนี้ เบิ่งสีปากข่อยป๊าดจัดเต็มแฮงเด้อมื้อนี้เด้อ กันหลุด กันสีปากหลุดนะทุกคน เดี๋ยวเอาแอปเปิลไปให้น้องก่อน มาแล้วจ้า พี่น้องมาแล้วมาแล้ว มาแล้วจ้า สวัสดีฮันซี Hello ฮันซี my friend สวัสดีจ้า Nice to see you นะ Today I will cook ต้มยำกุ้ง You know ต้มยำกุ้ง Have you อะไรนะ เออ ช่างมันเถอะ I'm fine, I'm fine, thank you นะ and you? <laughs> ต้มยำ ต้มยำกุ้ง yes อ่าอยู่ไรต้มยำกุ้งฮะ Very good. เฮ็ดต้มยำกุ้งก่อนพี่น้องก่อนที่ค่อยจะร้องเพลงเดี๋ยวค่อยก็จะทำต้มยำกุ้งกินก่อนหิวข้าวทุกคน สวัสดีจ้าทุกคนว้ายตกใจสีลิปเจ้าของแห้ง มันคือเป็นแบบว่าคักแน่แท้ ต้มยำไก่ I like อ่ะ Sometimes I make ต้มยำไก่นะ ต้มยำไก่ and ต้มยำกุ้ง พี่ยิ้มสวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ เดี๋ยวจะพี่ยิ้มคนสวย พี่ยิ้มคนสวยมาแล้วมาแล้ว หนูเพิ่งจะกินข้าวเที่ยงพี่ยิ้มนี่แหละทำข้าวเที่ยงกินก่อนทำต้มยำกุ้งค่ะทุกคน ได้เครื่องต้มยำมาแต่อัน ในเมืองค่ะ ในเมืองโคชิเซ่ว่าจะไม่ไลฟ์ว่างปุ๊บไลฟ์ปั๊บนะทุกคน เหมือนเดิม ใช่ไหมพี่ยิ้มทำอะไรกินคะวันนี้ พี่ยิ้มทำอะไรกิน หนูทำต้มยำกุ้งใส่เห็ดผึ้งค่ะทุกคน นี่เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งที่ไปหามาตุนไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วทุกคนยังกินไม่หมดนะคะ เอามาอบแห้งแล้วก็ นี่แหละเอาไว้กินช่วงที่อยากแบบช่วงไม่ใช่หน้าเห็ดอะนะเราก็จะได้มีเห็ดกิน เอาไว้ช่วงหน้าหนาวก็ได้ ไม่กินหน้าหนาวสินะทุกคน นี่แหละ เดี๋ยวเฮ็ดก่อน ฟ้าวเฮ็ดแล้วก็ สิได้มานั่งฮ้องเพลง <laughs> จะได้มานั่งร้องเพลง จะได้ไม่ต้องนั่งเจือนๆอยู่คนเดียวอีกแล้ว ลูกสาวก็อาบน้ำให้เรียบร้อย ทำกับข้าวให้กินเรียบร้อยนะคะ วันนี้ ใส่เห็ดลงไป บุมบัมบุมบัม พี่ยิ้มกินผักผัดจ้าวันนี้ วันนี้ลุงเอาแตงกวา แตงกวาน้อยๆตะมุตะมิมาให้เนี่ยกำลังดีเลยทุกคน ชอบกินแตงกวาอันเล็กๆอะนะทุกคน มันพอดีพอดีคำดีนะแตงกวาเป็นชอบกินอยู่แล้ว ครัวก็จะรกหน่อยนะทุกคนนะ จ้า nice nice thank you ฮันซี มามาพี่เบ้ง ปูเสือรอ พี่คอยทางที่นางรอง สวัสดีนะจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า เดี๋ยวดีเจขอทำกับข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวดีเจจะเปิดเพลงให้ทุกคนฟังเด้อ ขนาดไปหัดร้องนะทุกคนนะวันนี้ <laughs> วันนี้ถึงขนาดว่าต้องไปหัดร้องเพลงเลยนะคะ คิดเบิ่งเอาขนาดใด เดี๋ยวนะทุกคน หาพริกแห้งก่อน พริกแห้งที่อยู่ไหนเนี่ย ใส่พริกแห้งก่อน พริกแห้งก็อยู่ในลืม อีแม่ยิ้มสวัสดีจ้าจากลูกแบงค์นะคะ <laughs> สวัสดีคุณคอยทางจากพี่ยิ้มจ้าพี่แบงค์สวัสดี สวัสดีทุกคนจ้า อุ้ยไปดูช่องพี่ๆหลายๆเข้ามา เขามีคนดูเยอะๆนะ เขานั่งซื่อๆเขาก็มีคนเบิ่งเด้อ <laughs> เขานั่งหยิบผลไม้เฉยๆเขาก็มีคนดูอะทุกคน เฮาก็มีคือกันล่ะ หนูเข้าไปดูอยู่พี่ยิ้ม หนูเข้าไปดูอยู่ จะบอกว่าสีผมพี่ยิ้มทรงผมพี่ยิ้มสวยมากเลยนะ ชอบจังเลย สวยสวย หันสี หันสีไปแล้วบอก งามงามพี่ยิ้มจ๋างามอีหลี หนูจะไปดัดผมอยู่ไทยพี่ยิ้มหนูไม่กล้าทำดัดผมอยู่นี่ หนูกลัวหนูพูดกับเขาไม่รู้เรื่อง หนูไม่รู้ว่าฝรั่งที่นี่เขาเข้าใจคำว่าดัดผมถาวรไหมนะ หนูกลัวเขาทำไม่โอเค หนูก็เลยจะไปทำอยู่ที่ไทย <laughs> อยากดัดผม ปกติไว้ผมสั้น แม่ยิ้ม แม่ยิ้ม ทำไมแกมีไม้เอกด้วย แม่ยิ้มแกร้องเพลงพอนะครับ ร้องเพราะจ้า เข้าไปฟังอยู่ ยิ้มบอกว่าน้องแบงค์ ใช่คุณสวยน้องสาวนะคะ thank you นะ thank you น่ารักน่ารักนะคะ thank you เขาชมเราใช่ไหม ขอบพระคุณจ้า ขอบพระคุณนะฮันซี ร้องดำน้ำเก่งหยอกหยอก <laughs> เธอว่าพี่ยิ้มนะ เธอว่าพี่ยิ้มนะพี่เบ้งนะ <laughs> ก็มีคนอันนั้นเด้ ไอ้เบงก็เข้าไปดูใช่ไหม หนูก็เข้าไปดูอยู่ หนูเข้าไปประมาณ 5 นาทีนี่แหละมั้งพี่ยิ้ม พาลูกสาวนอน วนๆอยู่กับลูกสาวนี่แหละจ้าทุกคนค่ะ อันนี้พ่อเขาเอาไปแล้วนะ พ่อเขาเอาไปแล้ว เมื่อให้กินข้าวไปโยเกิร์ตไปเมื่อครึ่งชั่วโมงได้ มันเอาโยเกิร์ตมาทาหน้าเต็มเลยทุกคนลูกสาวนะ ยินดีครับนะคะ ลูกสาวเอาโยเกิร์ตมาทาหน้าเต็มทุกคนค่ะ อาบน้ำเลยเด้นะ คอยละศูนย์ศูนย์เนาะ ศูนย์แห้ง แต่ว่าไม่ล้างนะ เอาไว้ให้พ่อนางเห็น ให้พ่อนางมาล้างเอง จะได้รู้ว่าลูกตัวเองซนแค่ไหน <laughs> พี่อายมากร้องแบบไม่มี sound card ไม่เป็นไรพี่ยิ้ม จัดไปค่ะ เข้าหัวเราะ ทุกคนจะฟังเพลงไหม จะเปิดให้ฟัง หนูก็ร้อง ไลฟ์สดแต่ละครั้งอะทุกวันนี้ แค่จะเปิด เปิดปุ๊บเน็ตหมุนติ้วๆอยู่ โอ้ย ชีวิต